สำเร็จแล้ว อย่างที่ศิษย์แห่งผู้พิทักษ์ทั้งสามคาดการไว้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆเลย อย่างน้อยก็ไม่ได้เสียแรงเปล่า ต้องขอบคุณอู่ฉิง ตำหนักเหล่านี้ช่างงดงามเหลือเกิน สหายน้อยอู่ฉิง ขอบคุณเจ้ามากที่เข้ามาช่วยเหลือ ท่านผู้เฒ่าหลิวไม่ต้องขอบคุณข้า หากท่านไม่ช่วยข้าในวันนั้นข้าก็คงจะต้องตายไปนานแล้ว ไม่ว่ากรณีใด วันนี้เจ้าก็ช่วยเหลือข้า เมื่อครู่นี้มีคนดูถูกเจ้า ข้าจะให้มันคุกเข่าขอโทษเจ้า ไม่จำเป็นหรอก คนเหล่านั้นต่างภักดีต่อสำนักมารติการ ไม่ผิดเลยที่จะกล่าวเช่นนั้น ใครที่ดูถูกสหายน้อยอู่ฉิงรีบออกมาขอโทษเขาซะ พี่ใหญ่เราจะเคลื่อนไหวเลยไหม ไม่ต้องรีบ พวกเราดื่มด่ำกับความสำเร็จครั้งนี้ก่อน นายน้อย นี่มันสำนักมารติการไม่ใช่หรอ ใช่แล้ว พวกเราจะถอนรากถอนโคนพวกมันให้หมดสิ้น มู่หลงเซี่ย ที่นี่คือเขตสำนักมารติการ ทำไมเจ้าถึงได้นำคนของเจ้ามาที่นี่กันฮะ เขตแดนสำนักมารติการอย่างนั้นเหรอช่างน่าขำสิ้นดี ทั่วทั้งดินแดนทะเลตะวันออกแห่งนี้ล้วนเป็นเขตของหมู่เกาะสังหารอมตะทั้งหมด เจ้าอยากกินสิ่งใดก็ได้ที่เจ้าอยากกิน เจ้าคิดว่าหมู่เกาะสังหารอมตะไร้เทียมทานอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ไม่ใช่เลย ในสายตาของข้านั้นหมู่เกาะสังหารอมตะไม่ได้ไร้เทียมทาน เพียงแค่ไร้เทียมทานในเขตดินแดนทะเลตะวันออกก็เท่านั้นเอง ผู้ไร้เทียมทานจะต้องไม่พ่ายแพ้ อย่าคิดนะว่าข้าไม่รู้จุดประสงค์ของเจ้า เจ้าคิดผิดแล้วที่เข้ามาที่นี่เช่นนี้ โอ้ ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วสินะ หมู่เกาะสังหารอมตะสวัสดิ์ต่ำช้าอย่างพวกเจ้าคงไม่คิดว่าจะมีค่าพอสำหรับที่นี่หรอกนะ งั้นเหรอ ถ้าหากว่าหมู่เกาะสังหารอมตะเป็นเพียงแค่สวัสดิ์ต่ำช้า แล้วพวกเจ้าล่ะ เจ้าลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอว่าเจ้าน่าสงสารขนาดไหนในวันที่เจ้าวิ่งหนีข้า เฮ้อ ข้ามีธุระที่จะต้องทำในวันนั้น ข้าจึงไม่ขอเสียเวลากับเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะออมพลังไว้หรือไม่ ข้าก็อยากจะบอกกับเจ้าว่าเพียงแค่มือข้างเดียวของข้าก็สยบเจ้าได้แล้ว โอหังนักนะ เจ้ามาได้เวลาพอดีเลย คิดว่าตัวเองเป็นใครกันฮะ เฮ้อ โยถงหาน ไม่ใช่ว่าเจ้าคนเดียวที่เป็นศัตรูกับมัน อย่าได้คิดทำอะไรเพียงผู้เดียวเลย ฟู่เฟิงหมิงเขาไม่เป็นอะไร เจ้ากล้าท้าทายสำนักมารติการ เจ้าจะต้องเสียใจ ฆ่าพวกมันซะ